สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาเจอกันในช่อง หกสิบสี่ TV Channel เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มีสูตรใหม่นะครับสองตัวบนสี่ชุดตรงๆนะครับ ก็จะมาลงไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับย้ำว่าสองตัวบนตรงๆไม่ได้โม้นะครับสูตรนี้ไม่ได้ดูถือว่าพลาดเลยนะครับ อ่ะ ก่อนจะไปดูสูตรที่นำมาฝากก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับผมคำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทุกข้อมูลแนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ มาดูกันเลยนะครับผม สูตรสองตัวบนนะครับ สี่ชุดตรงๆนะครับไม่ได้โม้นะครับ มาดูวิธีการคำนวณกันเลยนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับผม เราจะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักพันบวกหลักพันนะครับบวกร้อยบนบวกแปดคงที่ได้ผลลัพธ์เท่ากับ x บวกหนึ่งสูตรหลักสิบจะได้สองตัวเด่นนะครับ มาดูสูตรหลักหน่วยนะครับผมจะยาวนิดนึงนะครับ ใช้หลักแสนนะครับ คูณสองบวกหลักหมื่นบวกหลักพันคูณสาม บวกสิบบนคูณสองนะครับบวกหน่วยบนนะครับแล้วก็บวก ร้อยหน้าครั้งที่สองบวกสิบหน้าครั้งที่สองคูณสาม บวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง แล้วบวกห้าคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่ากับ x บวกสอง สูตรหลักหน่วยก็ได้สองตัวนะครับนำทั้งสองชุดนะครับที่เราคำนวณได้มาจับคู่กันจะได้สี่คู่ ตรงๆย้ำว่าตรงๆนะครับ เอามาดูตั้งแต่งวดแรกกันเลยนะครับผมแต่ว่า ทั้งสองสูตรมันอาจจะยาวมากกว่านี้นะครับแต่ว่าเพื่อความรวดเร็วจะได้ไม่ยาวมากเกินไปเอาตั้งแต่งวดที่ออกเก้าสามแปดพอนะครับ งวดแรกนะครับ สูตรที่หนึ่งคำนวณได้ยี่สิบสองได้เลขสองตัวแรกบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับก็เป็นสามส่วนสูตรที่สองคำนวณได้สี่สิบหก ได้เลขหกตัวแรกสูตรที่สองมันจะต้องบวกสองนะครับสูตรแรกบวกหนึ่งสูตรสองบวกบวกสอง ก็ได้แปดนะครับผม จับคู่กันก็จะได้สองหกสองแปดนะครับ มีสองหก สองแปด สามหก ตัวสุดท้ายสามแปด ก็ได้แค่สี่คู่เท่านั้นนะครับ รางวัลงวดนี้มันออกเก้าสามแปด ชุดที่เข้าชุดนี้นะครับเข้าตรงๆนะครับผม ก็สวัสดีหลายๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับผม มาดูกันเลยแนวทางงวดต่อไปนะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้สามสิบสี่ได้สี่แล้วก็ห้านะครับส่วนสูตรที่สองคำนวณได้สี่ได้เจ็ดสิบสี่นะครับ ได้สี่แล้วบวกอีกสองก็เป็นหกจับคู่กันก็ได้สี่สี่กับสี่หกนะครับ สี่สี่ สี่หก ห้าสี่ห้าหกนะครับ ห้าหก ได้แค่สี่ชุดเท่านั้นนะครับรางวัลงวดนี้มันออกสี่สี่หก ชุดที่เข้าก็คือชุดนี้นะครับสี่หก เข้าตรงๆนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้สิบแปดได้แปดกับเก้า ส่วนสูตรที่สองคำนวณได้หกสิบสาม ได้สามแล้วก็ห้า นะครับ จับคู่กันได้เป็นแปดสามแปดห้านะครับ แปดสามแปดห้า เก้าสามเก้าห้านะครับ แล้วก็เก้าห้า สี่คู่เท่านั้นนะครับ งวดนี้ออกศูนย์เก้าห้าตัวที่เข้าก็คือเก้าห้าชุดนี้นะครับ เข้าตรงๆนะครับผม คุณภูสมิงบอกชอบวิ่งล่างตัวเดียวนะครับผมเออผมว่าวันนี้ก็มีลุ้นนะผมว่าตัวเลขสวยอยู่นะนะครับผมวิ่งล่างตัวเดียวก็เลขสวยอยู่ มาดูงวดล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปนะครับ งวดที่ออกห้าหกเจ็ดนะครับออกเรียงเลยนะครับผม สูตรที่หนึ่งนะครับคำนวณได้สิบห้า ได้เลขห้าแล้วก็บวกอีกหนึ่งเป็นหกส่วนสูตรที่สองคำนวณได้หกสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดตัวแรกบวกเพิ่มไปอีกสองก็เป็นเก้าก็จะได้ห้าเจ็ดห้าเก้านะครับผม จับคู่แล้วก็ได้ห้าเจ็ด ห้าเก้า ส่วนชุดที่สองก็มีหกเจ็ดหกเก้า หกเจ็ด หกเก้า สี่คู่ตรงๆนะครับรางวัลมันออกห้าหกเจ็ด ตัวที่เข้าก็คือตัวนี้นะครับหกเจ็ด นี่นะครับ ถือว่าแนวทาง น้อยมากนะสี่คู่นะครับดีกว่าเป็นแบบ เก้าคู่หรือยี่สิบเจ็ดชุดอะไรอย่างนั้นนะเยอะนะนะครับผมอันนี้มีแค่สี่คู่ตรงๆเอามาดูงวดที่เราจะไว้เป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับผมสำหรับท่านที่ชอบเลขท้ายสามตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่ควรพลาดสูตรนี้นะครับย้ำเลยนะครับไม่ได้โม้นะครับไม่ไม่ไม่ควรพลาดด้วยนะครับเอามาดูสูตรที่หนึ่งกันเลยนะครับ เมื่อกี้ผมถือใบตัวสลากมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับหลักหมื่นเลขสามหลักพันเลขหนึ่ง เลขสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะหลักพันในบวกกันสองครั้งนะครับ สามบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วจะบวกร้อยบนเลขห้านะครับ บวกร้อยบนเลขห้านะครับและบวกแปดคงที่ถือว่าตรงครบทุกหลักนะครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ บวกหนึ่งเป็นห้านะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดใส่เลขแปดตัวแรก ตัวที่สองก็บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มนะครับแปดก็ต้องเป็นเก้าเพราะว่าบวกหนึ่งนะครับ คราวนี้มาดูสูตรหลักหน่วยนะครับสูตรหลักหน่วย แสนคูณสองนะครับ สองแปดสิบหก อ่าผมใส่สิบหกไว้ตรงนี้นะครับเพราะแปดบวกกันสองครั้ง แล้วจะบวกหลักหมื่นเลขสามนะครับบวกหลักหมื่นเลขสาม แล้วจะบวกหลักพันคูณสาม หลักพันเลขหนึ่งนี้บวกกันสามครั้งก็คือสามนะครับเนี่ยใส่เลขสามอีกตัวนะครับ แล้วจะบวกสิบบนคูณสอง สิบบนคูณสองก็สองห้าเป็นสิบ นะครับสอง สิบบนคูณสอง สองห้าเป็นสิบ อ๋อไม่ใช่สิบ สิบบนผมก็ไปเขียนไปชี้เลขหลักร้อยเออประสาทนะครับ สิบบนก็คือเลขหกนะครับเออโทษทีนะ บอกสิบบนปากบอกสิบบนแต่มือไปชี้หลักร้อยนะ สิบบนก็คือเลขหกนะครับผมสองหกสิบสองผมใส่สิบสองไว้นะครับ แล้วก็จะบวกหน่วยบนเลขเจ็ดนะครับใส่เลขเจ็ดไว้ แล้วจะบวกร้อยหน้าครั้งที่สอง ร้อยหน้าครั้งที่สอง ก็คือเลขสองนะครับผมจะใส่เลขสองไว้ แล้วบวกสิบหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองคูณสาม สิบหน้าครั้งที่สองเลขหก สามหกสิบแปด ใส่สิบแปดไว้นะครับผม แล้วบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองก็คือเลขสี่เลขนี้นะครับ บวกเลขสี่แล้วบวกห้าคงที่ตัวสุดท้ายครบทุกหลักนะนะครับผม เออตัวเลขมัน เยอะเอาเรื่องนะครับเดี๋ยวขอ ใช้เครื่องคิดเลขช่วยนะครับเดี๋ยวบวกผิด ก็จะมีสิบหกนะครับ สิบหกบวกสาม บวกสามบวกสิบสอง บวกเจ็ด บวกสอง บวกสิบแปดนะครับบวกสี่ บวกห้า ผลลัพธ์ที่ได้ อ้าว บวกผิด <laughs> นะครับผมไปกด เป็นหลักร้อยสามครั้งเอาใหม่เอาใหม่สิบหกขณะเครื่องคิดเลขยังกดผิดนะครับผมบวกสาม บวกสามนะครับ บวกสิบสอง เมื่อกี้มาบวกตรงนี้ละผิด กดเลขบวก แล้วก็บวก เจ็ด บวกสอง บวกสิบแปด บวกสี่ บวกห้า อ่ะโอเค เจ็ดสิบ นะครับ เดี๋ยวผมเช็คอีกทีนะ สิบหกบวกสามบวกสามบวกสิบสอง บวกเจ็ดบวกสองบวกสิบแปดบวกสี่บวกห้าโอเคครบได้เจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบ ก็ใส่ไปเลยเจ็ดสิบ ก็ใส่เลขศูนย์ บวกเพิ่มไปอีกสองนะครับสูตรนี้บวกเพิ่มไปอีกสอง ก็เป็นสอง ได้ตัวเลขครบ ทั้งสองสูตรนะครับ มาจับคู่นะครับผมก็จะได้แปดศูนย์ แปดสองนะครับ แปดศูนย์ แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าสอง เป็นแนวทางสองตัวบนสี่ชุดตรงๆนะครับ สำหรับท่านใดชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ควรจะมองสี่ชุดนี้ไว้ได้เลยนะครับ แปดศูนย์ แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าสองหรือถ้าใครไม่ชอบนะครับสี่ชุดนี้ก็ผ่านได้เลยนะครับผม <laughs> มีสองทางเลือกนะครับถ้าชอบก็ก็ก็ลองพิจารณาดูถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับผม แต่ผมก็ย้ำได้เลยนะครับว่ามันไม่ได้โม้นะครับ <laughs> ไม่ได้โม้นะครับผมเออผมจะย้ำได้เลยซึ่ง ในชุดสรุปของผมนะครับ มีสี่ตัวนี้แน่นอนนะครับ ชุดสรุปของผมเนี่ยมีสี่ตัวนี้แน่นอนนะครับนี่พูดตั้งแต่เนิ่นๆไว้เลยนะครับ นี่คือพูดตั้งแต่เนิ่นๆไว้เลยดังนั้น ใครชอบก็ลองหาสลากกินแบ่งติดไว้นะครับ เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวจะมาร้องทีหลังเสียดายนะนะครับผมเดี๋ยวจะมาร้องทีหลังก็เสียดายนะครับนี่บอกไว้ตั้งแต่ต้นๆเนิ่นๆเลยนะครับ อ้าวก็ลองดูนะครับผมก็เป็นเพียงแค่แนวทางที่มาแบ่งปันกันเท่านั้นนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับผมสูตรคำนวณมันก็มีเป็นร้อยๆสูตรนะครับดังนั้นคิดย้อนหลังไปแบบนี้มันเข้าเหมือนกันหมดนะครับ แต่งวดที่เราจะไว้เป็นแนวทางไม่รู้มันจะเข้าให้เราหรือเปล่าตรงนี้ก็วัดดวงนะครับวัดดวงก็แล้วกัน ถ้าเลือกให้ถูกก็ถูกถ้าเลือกไม่ถูกก็ผิด <laughs> มีอยู่สองอย่างนะครับผมเออใครชอบเลขที่ผมจัดให้ก็จัดไปนะครับแต่ถ้าไม่ชอบ ก็ผ่านรอเลขอื่นนะครับก่อนจะถึงวันสลากออกนี่มีหลายชุดอยู่นะครับผม แต่ชุดนี้จะย้ำเลยเป็นตัวเต็งนะครับ <laughs> บอกไปเลยว่าเป็นตัวเต็ง อ่ะ ช่วงสุดท้ายไม่พูดเยอะนะครับ ก็ฝากคำเตือนช่วงสุดท้ายอีกสักครั้งนะครับผมก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับสูตรก็เป็นเพียงแค่การคำนวณทางตัวเลขทางสถิติเท่านั้น มันอาจจะบังเอิญเป็นตรงกับรางวัลที่ออกบ้างแล้วก็อาจจะไม่ตรงบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็อยู่ที่ตัวท่านผู้ชมเองนะครับผมว่าชอบสูตรไหนนะครับก็เลือกเอา นะครับลองดูนะผมว่าตัวเลขสวยอาจจะตรงใจหลายๆท่านแหละผมว่านะมีหลายๆท่านนะ ชอบอยู่นะครับผม อาจจะตรงอยู่นะงวดก่อนนี่มันหกเจ็ดตรงๆนะครับผม งวดนี้ ซึ่ง สูตรที่เป็นสิบหน่วยบนที่ผมทำไว้นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดมันมีเจ็ดแปดเก้าด้วยนะนะครับ มีเจ็ดแปดเก้าด้วยนะครับ เออมันมีเจ็ดแปดเก้าด้วยดังนั้นมันมีครบเลยนะครับ มีเสียวแล้วกันละผมว่างวดนี้นะครับ เอาก็ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีสูตรไหนดีๆเด็ดๆก็จะเอาลงมาให้เป็นแนวทางนะครับผมก็ท่านผู้ชมก็เข้ามาติดตามรับชมได้ที่ช่องนี้นะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ